โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Snack นะครับเห็นตัวอย่างความสนุกของคลิปนี้ไปแล้วใช่ไหมก่อนที่จะไปดูกีฬา Olympics ใช่ไหมทุกคนเรามาแกล้งคนกันดีกว่าระดับองค์สกลินละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่สตูเปล่าๆปี้ๆได้ยังไงควรจะใช้สิ่งนี้ มันคือไฟแช็กที่เป็นวีดปั้งเอ้านี่ดูตามนะ วีด เละงานนี้เละไปดูกันว่าใครจะโดนบ้างไปไอ้ทอยก่อนเลย เออวีดปั้งเคยเล่นไหม
อืม
ตอนเด็กๆ
ไม่เคย ให้มองไฟน้ำเงิน
เออ เดี๋ยวมันจะปั้งข้างบน
เราทำไมเมื่อกี้ไม่ปัง
กูยังไม่ได้กดสูตรเดี๋ยวก่อน
อ๋อ มีกดสูตรด้วย
เออ
นะ
เอานะ
ไฟน้ำเงินนะ
ปัง เอ้าไข่กูอยู่ไหนวะ
อยู่ที่พื้น เนี่ยพี่ยีนอ่ะ
ไปเอาไอ้มุกมาไอ้มุกเออไอ้มุกไม่รู้ดูตรงไฟสีน้ำเงินนะ
อืม
ห้ามดูไฟแดงนะ
อืม
แล้วก็
เอา เอา
ก็หนูหลงเชื่อพี่ว่ามันจะมีปั้งจริงๆกับไฟ
แล้วไข่พี่ไปไหน
ไอ้ยังไข่กูลวกอีกแล้ว
อุ๊ย ชอบดีว่ะ
พี่โชคดีอะ
ไม่มีใคร
โชคดีสองคนแล้วไข่ไม่ออก
ไข่ไม่ออกไอ้ไอ้อะไข่อะออกแล้วก็พี่ปิ๊ง
เออพี่ปิ๊งมาก่อน โอ้ damage
ไอ้กับอะไรอ่ะ
เราแก้พักได้ว่ะ
แค่ปัก
อ้าวมีคนไม่โดนด้วยเหรอ
นี่ไง ไอ้บุ๊กไม่โดนไข่
เออ
อันนี้น้องมิ้นเป็นไอดอล
วงอะไรนะ
เป็นน้องฝึกงานที่นี่ดูว่ามันปั้งกี่แฉก
หนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยังวะ
แสดงว่ามันยังไม่ออก
ขอที่ขอที่ขอที่
โอเคหลายแฉก โหเข้ามาหนูเต็มเลยอ่ะ
นู่น นู่นคนโดนมาหมดแล้ว
ต้อนรับรุ่นน้องนะ
ไปเร็วไปเร็ว
นับแฉก
มานี่นั่งนี้นั่งเลย
ไอ้โอ้โหโอ้โห
นั่งธรรมา
ไม่เอาพับเพียบเผื่อจะหนีได้ง่าย
ทำไมต้องหนี
จะหนีอะไรเรา
มันหนีอะไรเล่า วีดปัง
อาบน้ำทำไมวะ
อะไร พี่เป็นไร กำตามทันแล้ว
เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้
ไปทุกคนไปดูความสนุกในตอนอื่นๆกันเลยเพื่อนๆ
Subscribe of the Snack ในวันนี้นะครับ อันนี้คือบอร์ดอันทรงเกียรติเราจะยกย่องคนที่มากด Subscribe ให้เรานะครับ ดูกันครับว่าอาทิตย์นี้จะเป็นใคร ปึ๊กปึ๊กเดพอนะเช็ดครกชอบดูคลิปพี่มากครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ประภัสสรลำไยนะฮะเช็ดครกอ่าและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะฮะกด Subscribe มาด้วยนะ กดเสร็จแล้วเม้นคำว่าเช็ดครกหรือใครที่กดแล้วก็เช็ดครก Subscribe of the Snack ครั้งหน้าจะเป็นใคร มาดูกันนะบ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Olympics The Snack ครับผม โอ้โห บอกเลยคลิปเนี้ยจริงๆอ่ะไอเดียมันมาจากมีน้องคนหนึ่งเว้ยคอมเมนต์บอกที่คลิปผ่านๆมาบอกว่า
เขาบอกว่า พี่ไม่แข่ง Olympics เหรอ
<laughs> ผมเลยจัดให้ครับผมกับการแข่งขัน Olympics แบบวายป่วง ซึ่งวันนี้มีหลากหลายกีฬาให้กับทุกคนได้มีความสุขไปด้วยกันเว้ยเราจำกัดจำนวนผู้ชมนะครับผมหมายถึงจำกัดจำนวนผู้ชมคลิปที่เห็นว่าแบบคลิปละแสนกว่าวิวหรือว่าหมื่นกว่าวิวนี่เราจำกัดจำนวนผู้ชมอยู่
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
เออมากีฬาชนิดแรกเป็นกีฬาวิ่ง
พี่แล้ววิ่งธรรมดาก็ชิวดิผมก็ชนะ
พี่มีนี่ เรามีรองเท้าสุดพิเศษให้
อ่า
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์พร้อมไหม
พร้อม
เอามึงไม่ได้พร้อมมึงจับไปแล้ว
อ่ะโฟกหยิบก่อนเลย
เปิดเลยไหม
เรามาทำการเลือกรองเท้า
ไหนพี่
อะไร
ได้
โคได้เลย
ของพวกอะไร
อะไรอ่ะ
พี่โคได้เลย
วิ่งเลโก้วิ่งเลโก้อ่ะของปอน
รองเท้ากระป๋อง
รองเท้ากระป๋องวิ่งฝาหม้อ
วิ่งมาหมด
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้กระแปงกระแปงไม่
วิ่งถอยหลัง
ไหน
นี่เดี๋ยวไปทำรองเท้าของแต่ละคน
วิ่งถอยหลัง
ไม่ได้กลัวเจ็บนะกลัวมันเอาไม่ออกเลย
อุ้ยติดติดเยอะเลย
แทนแทน
โอ้โห
คือวิ่งจบแบบนี้ข้างบ้านเขาคิดว่าเล่นดนตรีไทยกันปะเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนลิงตีฉาบอะ
เฮ้ยเอาประจำที่แล้ว
กับการแข่งขัน Olympics The Snack ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศเหรียญทอง ลู่ที่หนึ่งไอ้แป้นแป้นจากจังหวัดสุรินทร์ ลู่ที่สองจีโน่ตดพิฆาตจากอ่างทอง
อ่างทอง
ลู่ที่สามลูกไอ้เข่งนครนายก ลู่สุดท้ายลู่ที่สี่พวกหวีหายหัวยุ่งใช่แหละมึงปทุมธานี ใครจะเป็นคนที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันวิ่ง สิบ เมตรในครั้งนี้
ตัวท่าดีได้ไหมเนี่ย
ฮะ
แล้วหนูทำยังไง
ไอ้ก็หันหลังยังไง
โอเค ระวัง เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย บาดเจ็บบาดเจ็บ มันคือการแข่งขันมันคือการ
เฮ้ย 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 เป็นไงบ้างพี่
ไม่อย่าเพิ่งล็อกเอาที่ล็อก
แพ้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 สนาม
แพ้สนาม
โอเคไม่จบ
แพ้สนามเดี๋ยวนะคนที่เข้าเส้นชัยคือใครครับ
พี่โคครับคนแรก
โอ้โหนักวิ่งของเราที่ได้เหรียญทองวันนี้โอ้บาดเจ็บครับ
บาดเจ็บบาดเจ็บ
บาดเจ็บครับ
บาดเจ็บโอ้
เออเผอิญมีถังหนึ่งมาตรฐานไม่ได้นะฮะ
อยู่ ผมไม่รู้ว่าภาพมันเห็นเมื่อกี้ผมมาเห็นแบบเป็นภาพสโลว์ไว้ก่อน ตอนเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการมอบเหรียญครับแล้วเข้าสู่พิธีการมอบเหรียญรางวัลเริ่มจากที่สาม
เอ้
ที่สองขึ้นเชิญขึ้นโพเดียมครับ
โอ้โห การสั่น
โพเดียมรับน้ำหนักไม่ไหว
ร้อยกว่าโลบ้าวะเนี่ย
อ่ะยืนอ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งขึ้นโพเดียม
เท้ายังไม่
โอเค บอกมือบอกมือบอกมือเออยืนยืนแล้วบอกมือ เออยืน เออรับเหรียญรับเหรียญ
รับเหรียญรับเหรียญเหรียญทองเหรียญทองจาก จังหวัดปทุมธานี
อะไรนะ และการแข่งขันกีฬาชนิดต่อไป Ladies and gentlemen, the boy and the girl and the baby กับการแข่งขันมวยสากลเล่นๆ
สมัครเล่น
ขอบคุณมากคิว รอบก่อนชิงชนะเลิศผู้เล่นฝ่ายแดงทอยทองถ้วยจากสระบุรี
โอ้ โกรธใครมาเนี่ย
และผู้เล่นฝ่ายน้ำเงินเช็ดคกจากปทุมธานี
โอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกติกาง่ายๆยืนอยู่เฉยๆผัดกันต่อยคนละสิบครั้งใครเข้าเป้าเยอะที่สุดคนนั้นเข้าชิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเอาทุกกีฬา
อ่าเดี๋ยวมันยืนใกล้ๆกันวัดกันอ่านมือก่อนโอเค
เดี๋ยวกูเป็นพี่เลี้ยงฝั่ง
โอเค
เฮ้ยระยะนี้
โอเค ผัดกันต่อยคนละครั้งต่อยเข้าหน้าอย่างเดียวพร้อมนะ
ใครก่อนเนี่ย
ปล่อยฉุบด้วยลิ้น อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะอีกสองชนะ อ่ะกองเชียร์เชียร์ได้ครับเชียร์ใครครับ
ไปเลย
เริ่มแล้ว หนึ่งแต้มเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สามแต้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เต็มเมื่อกี้เต็มอันนี้ครั้งที่สี่นะ
เอาเลย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องหลบได้
อุ้ยเต็มเต็ม
เฮ้ย
เฮ้ย หลบได้ครบครับผมผู้ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศได้แก่ทอย และคู่รอบก่อนชิงชนะเลิศคู่ที่สองป้ายแดงเน็ตเมียมเมียม จังหวัดอะไรวะมึงจังหวัดอะไรนะ
ปทุมปทุม
ปทุมธานี กับผู้เล่นฝ่ายน้ำเงินไอบิ๊กโชสุรินทร์เมืองปัน พร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าชนะได้เข้าชิงทันทีมาพร้อมครับ
เฮ้ย
ต่อยครับต่อยล่างต่อยได้อย่างเดียว เออ โดนตัดแต้มโดนตัดแต้มมา
เฮ้ย
ไอ้ไม่โดนแล้ว
เฮ้ย
มึงไม่เดี๋ยว มึงไม่ต้องพะวงล่าง ต่อยล่างไม่หนา มึงพะวงตรงหัวมึงอย่างเดียวกูนับคะแนนแค่ตรงหัวโอ้โห
ไม่ดูแล้วนะ
อาจารย์
เดิน
เอาขึ้นเอาขึ้น
เดี๋ยวเท้าต้องอยู่นิ่งๆเท้าอยู่อย่างนี้ห้ามขยับขยับได้แค่ตัวอย่างเดียว มาครั้งที่สี่นะอันนี้
เอาเท้าขยับ
เฮ้ยเวียงเลย
ไอ้อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้นำครับไอ้นำ
เฮ้ย
หัวหัวไปนับหัวสองแต้มนะครับ
เขาใช้อารมณ์เลยครับ
ตัดแต้มตัดแต้ม
สองแต้ม
ทีเผลอ
ไอ้
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
มา ไม่โดนครับ
หน้าครับหน้าผมไม่ถือเลย
โอ้น็อก
น้องครับน้องครับน้องเอาเน็ตปทุมธานีพ่ายแพ้ให้กับบิ๊กโชว์
ไหนอยู่นี่
โอ้โหไปรอเขาชิงชนะเลิศครับรอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะ
ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทก็ไม่เว้น
ชนะคือเหรียญทองโพเดียมเตรียมตัวนะครับโพเดียมเตรียมตัวนะครับไม่ว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทองรับน้ำหนักแน่นอนครับผม พร้อมนะครับ
ไปก่อน
ไปก่อน
พอแล้ว
อาจารย์ครับครับครับอาจารย์ครับ
สอง
เลย
ห้าหก
โอเค โอเค
ขาเลย
เอานะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ทอย
หลับตากาศ
ไอ้ทอย
หลับตากาศ
สองสามหกเจ็ดแปด ถ้าโดนสามนัดคือคุณคุณน็อกเลยนะโอเค
มาแขน
จบ
ไหม
เฮ้ย
ไอ้ทอยไอ้ทอย
หมดหมดแล้วหมดแล้วไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว และผู้ชนะที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันชกมวยเล่นๆบิ๊กโชสุรินทร์ ขึ้นรับเหรียญครับเหรียญทองแดงเน็ตกับโค้ก อ๋อเออมึงอยู่นั่นไปก่อนอันนี้มาได้เหรียญทองแดงนะ
โอเคขอบคุณครับ
เหรียญเงินทอยบนยอดดอกทองบนยอด ทอยสระบุรี และเหรียญทอง
มีย่อมีย่อ
มึงแค่มานั่งมึงแค่มานั่ง
นั่งนั่ง
อ่า
เฮ้ยล้มล้มล้ม
โอเดียมพังเออรับเหรียญเออ ไปดูกีฬาชนิดต่อไปกัน กับกีฬาชนิดนี้กีฬาซูโม่รอบก่อนชิงชนะเลิศคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเน็ตลูปี
โอ้โหเปิดตัว
ทางนี้
เลย โอ้โห
เดี๋ยวนะฮะอันนี้แข่งซูโม่หรือขึ้นมะพร้าวฮะ
และคนต่อไปทอยสระบุรี
ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ
โอ้โห
เออนี่ซูโม่
เฮ้ย
ก็จะก่อมียุ่งอ่ะ
ว่า
เขาผมผมผม กติกามีอยู่ว่าใครผลักคู่ต่อสู้ของเราออกบนพื้นสีดำนี้ได้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
ผมนะครับ
ก็
ถ้าพร้อมแล้วฮอปไปตก
โอ้
มึงไม่ต้องมากูสิมึงเล่นกันสอง
หัว
พูดเลยพูดเลยพูดเลยโอ้โหหน่อยดิ
ต้องดันกันดันกัน
หัว
เฮ้ยยังยัง
ยังยัง ยังยัง
ยัง
ยัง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 
เวียงออกเวียงออก
ยังยังโอ้ โอ้
เอาไปใต้
เฮ้ยเฮ้ย
ตวัดลอดขา เขาดีตัวกันมา
เฮ้ยตาย
เฮ้ย
และผู้ที่เข้าไปรอชิงชนะเลิศ ได้แก่เนตสระบุรี เนตปทุมธานี และผู้เข้าแข่งขันรอบก่อนชิงชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ ได้แก่คกละทวยปทุมธานี
ผิดหวังก็ดิไม่ลื่นหรอก
และผู้ท้าชิงของเขาไอสุรินทร์ทินคนเป็น
โอ้โห
โอ้ ข้ามรุ่นพอสมควรพร้อม
ไม่จุกพี่โคก
เฮ้ยเอาแล้ว
ไอ้ไม่ยืนนะสู้ดิไอ้
สู้ดิสู้ไอ้สู้
เฮ้ย
ดูนะฮะเขากินพื้นที่ของเบาะไป
เฮ้ยเฮ้ย
ของปูเลย
เฮ้ย โอ้
เกมไวมากมึงพลาดตรงไหนวะ
มันพักมือเดียวก็ปิวแล้ว
แทบไม่ต้องลุก
และรอบชิงชนะเลิศเพิ่มพลังความลื่น สี่หมื่น เท่าพร้อมนะ
เน็ตเคยดูแพนด้าใกล้ขนาดนี้ไหม
ไฟตก
เฮ้ย
เพิ่มพลังความลื่น สี่หมื่น เท่าไฟตก
เฮ้ย กรรมการ
กรรมการ
ไฟตก
เริ่มแล้วจุกแล้ว
พี่เน็ต
เอาแล้ว จับหมีมือเปล่า ได้มือมือมือ โอ้โห
เอาละครับ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ไอ้ไอ้ไอ้จับไอ้ไว้ไอ้ไอ้ไอ้สู้หน่อย
เฮ้ย
ยังยังอยู่ ยังอยู่บน ยังอยู่ยังอยู่ขายังอยู่ ไป
มาไอ้อย่ายืนไอ้อย่ายืนเดี๋ยวล้ม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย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 เร็วๆจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
เกม
ไอ้เข้าตรงกลาง
พี่เน็ต
ไอ้เข้าตรงกลาง
พี่เน็ต
โอ้โห โอ้ยเกือบแล้วไอ้เกือบแล้ว กระเด็นติ
ยายโลยายโล
ผู้ชิงดูนะ และผู้ชนะได้เหรียญทอง คือเน็ตปทุมธานี มาที่โพเดียมและเข้าสู่พิธีการมอบเหรียญรางวัลที่สามได้แก่ทอยและโค้ก ที่สองไอสุรินทร์คนปัน
เย้
ที่หนึ่งเน็ตทุมธานี
เอ๊
โพเดียมพัง โพเดียมพัง โอ้ขอบคุณทุกคนมากที่ชอบไหม ชอบเนาะชอบเออแล้วเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะทุกคนกดแชร์ออกไปแล้วเราพยายามที่จะหาความสนุกที่ในหนึ่งคลิปมีหลายความสนุกให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับแค่กด
ชอบครับ
subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับเราด้วยนะจ๊ะไปและครั้งหน้าจะมีอะไรมาสนุกอีกก็รอติดตามไว้คลิปใหม่มาทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์นะจ๊ะ